เห็นใบเล็กๆแบบนี้ นี่คือ RTX 3050 6 กิกนะจ๊ะ สภาพสวยมาก สวยมากเลยดูข้างในสิ ไร้ตำหนิ ไม่มีตำหนิเลยครับ กริบกริบ พินทองสวยๆนะ ผมใช้เล่น Hogwarts Legacy ไปแล้วทีหนึ่ง ไม่ต้องต่อไฟเพิ่มด้วย แถมเป็น lowprofile lowprofile ก็คือขนาดการ์ดจะสั้น เห็นไหมครับ แต่ขาเนี่ยยังเป็นขาของมาตรฐานอยู่ ขา lowprofile ต้องไปหาซื้อมาเปลี่ยนเอง วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆ ถอดน็อตตัวนี้ เห็นไหมครับน็อตตัวเนี้ย ถอดน็อตตัวนี้เสร็จ ปุ๊บ ถอดน็อตตัวนี้ ปุ๊บ ถอดน็อต2ตัวนี้ ปุ๊บ ใส่ขาเข้าไป ติดน็อตเข้าไป4ตัวเหมือนเดิม ก็กลายเป็นขาสั้นเท่านี้ สำหรับเคสสั้น ใช้งานดี Serial Number นี้ครับ กลับหัวปะเนี่ย เอ๊ะ กลับหัวไหม เดี๋ยว อ๋อ ด้านนี้ แล้วก็จะมีวอยของทาง Gling-Computer แปะไปนะจ๊ะ สวยงามเล็กกระจิ๋วเดียวเท่าฝ่ามือผมนี้ แล้วก็ตัวนี้ออกไปแล้ว เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งมา มาแล้วแหละ เดี๋ยวจะเทสให้รับชมนะครับ สภาพสวยเหมือนกันเลย เล็กๆเงี้ยแหละ รุ่นเดียวกัน ใบนี้มีผลเทสแล้ว Hogwarts Legacy แล้วจะลองพื้นไปด้วยอะไรนุ่มๆก่อน ก็ลองอันนี้ลงไปเลยแล้วกันนะ ทั้งแผ่นเลยแล้วกัน ไปในกล่องไซส์ B+7 ทำไมเขาถึงตั้งว่า B+7 ก็ไม่รู้ แต่รู้ว่ามันใส่พอดี ผมวัดแล้ว เนี่ย มันจะลงไปพอดีอย่างนี้ แต่เราจะห่อน้องก่อนนะ B+7 ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับ ที่รับน้องไปดูแล อันนี้เป็นแบบผ่อนด้วยบัตรเครดิตด้วยนะ โอ้ ผ่อนด้วยบัตรเครดิตได้ สวยๆเลย เล็กจิ๋วเดียวแต่พลังไม่จิ๋วนะบอกก่อน ผมก็เลยไปเสาะหาว่าเฮ้ยทำไมมันเล็กน่ารักงี้มีรุ่นเล็กๆแบบนี้อีกหรือเปล่า มี 1660 Super ที่เป็น lowprofile ด้วย แต่ว่า ไม่รู้ใช่ของ Galax หรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ Galax ไม่รู้ว่าใช่ของ Zotac หรือเปล่า แอบชอบไง ก็คือเวลาเรามีบอร์ดมาใช่ปะเราจะ test bench ใช่ปะ ไอเนี่ยมันเล็กๆน่ารักดี ก็จับ test ได้เลย แต่ตอนนี้ผมได้นี่มาแล้ว GT 1030 ถอดขาเหล็กออก เอาไว้ test มันมี HDR ไง แล้วก็รับจอ 2K ได้ 120 Hz เลยที่ช่อง HDMI นะ ถ้าช่อง DVI น่าจะไม่ถึง ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เท่ากับว่าเวลาเสียบ test ก็ไม่ต้องปรับอะไรเยอะไง มาถึงมันก็รับจอ 2K 120 Hz รู้สึกจะได้ถึง144 เลยนะ แถมได้ HDR ด้วย ผมก็ไม่ต้องมาปิดเปิด HDR สบายเลย และพอเรารู้ว่าเมนบอร์ดมันโอเคแล้วเช็คเราเตรียมงานเตรียมการเสร็จใช่ปะ แล้วค่อยเสียบการ์ดจอแรงๆลงไป แล้วก็ต่อไฟเพิ่ม มันก็สบายไง ไม่งั้นจะมาเสียบการ์ดใหญ่เลย ต้องมาต่อไฟเพิ่มนู่นนี่การ์ดมีน้ำหนัก ต้องจัดวางองค์ประกอบ มันก็จะ ใช้พลังงานเยอะอีก เคลียร์ตัวบอร์ดให้ flash BIOS ให้เรียบร้อย ดูว่าบอร์ดมัน สมรรถนะ เป็นยังไงเช็คให้ดีก่อนแล้วค่อยขึ้น test bench ทำคลิป ทีเดียวเล่นเกมให้ ท่านผู้ชมดูไปเลยแบบ perfect ในรอบเดียว สวยๆ นี่ เดี๋ยวมี 2060 เข้ามาด้วย มี B760 ด้วย มี พอมีมาก็มากันใหญ่เลยคันนี้ ทำไม่ทัน ก็ค่อยๆทำไปเนาะ ไม่รีบ เฉยๆไปอย่างเงี้ย ข้างๆนี่มันยัดได้หน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวจะลองหั่นในนี่เข้าไปดูว่า ได้ไหมโอ้โหแข็งปักเลยว่ะ ตอนนี้อยากได้นี่มากเลย DDR4 64 กิก แถวละ 16 4 แถว ก็เป็น 64 ใช่ไหมเอาบัตร 3,200 ไปเลย แต่ขอเป็น Corsair เตี้ยนะ วางแผนอยู่ อยากได้ Corsair เตี้ย มี Corsair สูงแล้ว แผนผมคือจะติด sink อันเบอร์เริ่มอะ แล้วมันติด มันสูงแล้วมันติดกับ sink มันก็จะติดไม่ได้ นั่นแหละ หันด้านไหนดีวะหันด้านนี้หน่อยหนึ่งดีกว่า โดนนิ้วไหม อ่ะด้านนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ด้านนี้มันยาวไปหน่อยหนึ่งก็ หันออกเลยนะ มันก็จะพอดีป่ะไหนลองดูซิ อ่ะพอดีเป๊ะเลยปิดได้ นี่ประมาณนี้ อะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเศษกระดาษ อ่ะนี่นะครับแข็งแกร่ง กล่องนี้มันก็ใส่พอดีนะการ์ดจอเล็กๆนี่น่ารักจริงๆเลยนะ เข้า lowprofile ไม่ต้องต่อไฟเพิ่มและเล่นเกมได้ ดังคลิป test สินค้าที่ผม test น้องเลยนะ งานดี เดี๋ยวอีกใบหนึ่งถ้าทำอะไรทันทำเสร็จเดี๋ยวจะ test อีกใบหนึ่งเลย เพิ่งมาสดๆสวย มาก บอกเลยว่าสวยมาก สวยสะท้อนเลยครับ เสร็จแล้ว คลิปนี้ ขอบคุณมากเลยที่รับน้อง ZOTAC จิ๋ว ไปดูแลนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ